ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้บ่าวป้อมมาพร้อมกับเหรียญนะครับหลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นมหาเศรษฐีนะครับรวยล้านล้าน ครับ มหาเศรษฐีรวยล้านล้าน ออกนะครับที่ สวนสงฆ์นะครับ แกะแปะกาฬสินธุ์ ครับเหรียญนี้นะครับพิธีปลุกเสกนะครับอยู่ เป็นปีนะครับ ปี64ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวเขาซูมผ่านกล้องให้ดู ในมือบ่าวป้อมตรงนี้นะครับ เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับ เนื้อสามกษัตริย์ ปลุกเสก ที่จำได้นะครับ ก็คือปลุกเสกสิงหาคมนะครับ 2564 นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ ราคายังย่อมเยาอยู่นะครับ ก็ตั้งแต่สมัยที่หลวงปู่ศิลานะครับ อยู่ที่สวนสงฆ์แกแปะนะครับ รุ่นนี้นะครับ เนื้อล่างๆนะครับ จะเป็นเนื้อชนวนนะครับสองมือสองเหรียญกระเป๋าป้อมนะครับ เป็นเนื้อชนวนนะครับ องค์นี้นะครับ เนื้อชนวนนะครับในขอบสีเหลือง แล้วก็องค์ด้านขวานะครับ เป็นเนื้อชนวนนะครับ ตอก9รอบ เหรียญมหาเศรษฐีรวยล้านล้านนะครับ ตอกโคดเพชรนะครับ ออกนะครับสวนสงฆ์แกะแปะวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยงามมากนะครับ ดูเหรียญนี้ดีกว่าจะได้ชัดๆ ด้านหลังออกแบบเป็นพญาไก่ นะครับพญาไก่เรียกทรัพย์ พร้อมถุงเงินอุดมทรัพย์ อ๋อลืมเอาที่ ให้ดูอย่างนี้ก็ได้นะครับนะครับ พร้อมถุงเงินนะครับ อุดมทรัพย์เห็นไหมครับ ต่อโค้ดนะครับ เพชรโค้ดเพชรตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นโค้ดเพชร ปัจจุบันนะครับ หลวงปู่มหาศิลาครับหลายๆท่านก็ได้รู้จักเป็นอย่างดีนะครับเหรียญรุ่นใหม่ ยิ่งเหรียญปี66นะครับ ราคาบางรุ่นนะครับ แรงตั้งแต่เปิดจอง แต่สำหรับบ่าวป้อมนะครับ ถ้าขึ้นชื่อนะครับเหรียญหลวงปู่ศิลาก็ถือว่าดีทุกรุ่นนะครับ แล้วแต่ความชอบความนิยม บ่าวป้อมก็มีโอกาสนะครับ ได้ขับรถ ตู้นะครับ พาไปงาน ไหว้ครูนะครับ ที่สวนสงฆ์แกะแปะประมาณปี ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณ ปี64นะครับ เคยขับรถพาหลวงปู่นะครับ ไปร่วมงาน ของหลวงปู่ศิลาอยู่นะครับ ในช่วงนั้น ซึ่งหลายๆท่านจะรู้ ปัจจุบันนะครับก็มีผู้คนหลั่งไหลไปกราบนมัสการหลวงปู่นะครับ เป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งตอนนี้หลวงปู่อยู่ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน นะครับ ซึ่งจำได้นะครับในวาระที่8ที่ปลุกเสกเหรียญหลวงปู่ศูนย์จันทวโนนะครับ วาระที่8ก็ปลุกเสกที่ วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ ซึ่งวันนั้นก็หลวงปู่ศูนย์ได้เข้าร่วมพิธีด้วยนะครับบ่าวป้อมก็ไปด้วย ไม่ได้เอาเหรียญรวยตลอดมาส่องให้ชมนะครับก็เข้าไปดูในคลิปย้อนหลังได้ ทีนี้นะครับมาดู ในมือบ่าวป้อมนะครับในถาดแดงนี้นะครับ มีราคาแบ่งปันทุกองค์ นะครับเริ่มต้น ด้วยองค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อมหาชนวน เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับขอบสีเหลือง นะครับอันนี้คือใบหน้านะครับของหลวงปู่นะครับเดี๋ยวบ่าวป้อมจับเอียงดีกว่า ว่าเห็นอยู่นะครับ ด้านหน้าหลวงปู่นะครับก็มีคำว่าหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับตรงด้านล่างเป็นรูปเหรียญหลวงปู่นะครับหน้าตรงมีห่วง นะครับด้านหลังก็จะเป็นรูปไก่ ด้านล่างนะครับก็เขียนนะครับพิมพ์ว่า สวนสงฆ์แกะเปะนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมหาเศรษฐีรวยล้านล้าน ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับตำหนิเลขโค้ดนะครับของเนื้อมหาชนวนนะครับ ก็จะมีเลขอยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องผ่านกล้องนะกล้อง นะครับมีเลขอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็มีโค้ดเพชร อยู่ด้านบนนะครับ นี่จะเป็นเนื้อมหาชนวน ราคายังเบาอยู่นะครับหลักร้อยนะครับสนใจก็ทัก ID ไลน์บอกป้อมได้นะครับอันนี้คนตู้มาเจอครับก็เลยเอามาส่องให้กับ FC ทุกท่านดูอีกรอบ แล้วก็ องค์นี้นะครับ ในมือบอกป้อมนะครับองค์นี้จะเป็น ตอกเก้ารอบนะครับ ซูมดีกว่าเนาะ องค์นี้นะครับจะเป็นตอกเก้ารอบด้านหน้าเห็นไหมครับ ก็จะมีเก้ารอบด้านหน้า ส่วนด้านหลังนะครับตำแหน่งเลขโค้ด เลขโค้ดนะครับต่อเก้ารอบเนี่ย เลขจะอยู่ตรงนี้นะครับด้านบน ด้านนี้ครับ โค้ดเพชรเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ด้านล่าง อันนี้คือตำแหน่ง เห็นไหมครับโค้ดเพชร นะครับชัดเจนนะครับเห็นโค้ดเพชรนะครับเลขอันนี้คือจะเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับต่อเก้ารอบก็ยังพอมีแบ่งปัน ลำดับต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ ลงยาขอบแดง นะครับ ตำแหน่งโค้ด เลขนะครับตำแหน่งเลขโค้ดนะครับ เลขอยู่ด้านล่างนะครับ โค้ดเพชร เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ ยังหาโค้ดเพชรไม่เจอนะครับเดี๋ยวส่องดูก่อน องค์นี้นะครับลงยาแดงนะครับ ไม่เห็นโค้ดเพชรครับแต่ว่ามีเลขกำกับ นะครับไม่เห็นโค้ดเพชรแต่มีเลขกำกับ ต่อไปนะครับ เนื้อมหาชนวนนะครับลงยาจีวรลงยาขาว นะครับบ่าวป้อมส่องดูก่อน อ๋อนะครับมีเลขนะครับตรงด้านขวานะครับแล้วก็มีโค้ดเพชรนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับมีเลขนะครับตรงนี้ นะครับอันนี้คือเลขกำกับ แล้วก็โค้ดเพชร โค้ดเพชรนะครับตรงใต้ถุงเงินนะครับตรงนี้นะครับ ส่องให้ดู นะครับมีนะครับ เดี๋ยวขอดูขอบชนวนลงยาอีกรอบนะครับ เนื้อชนวนลงยาแดงขอบแดงนะครับอันนี้บ่าวป้อมส่องไม่เห็นโค้ดเพชรนะครับแต่ว่าเห็นเลขอยู่ตรงใต้ถุงเงินนะครับ ส่วนชนวนนะครับลงยาขาว นะครับเนื้อชนวนลงยาขาวนะครับ ก็อันนี้มีโค้ดเพชรนะครับอยู่ใต้ถุงเงินนะครับตรงนี้แล้วก็มีเลขกำกับอยู่ด้านขวา มีอย่างละเอียดครับที่ลงยา แล้วก็องค์นี้เป็นเนื้อชนวนนะครับลงยาเขียวลงยาจีวรนะครับ องค์นี้นะครับที่บ่าวป้อมส่องดูนะครับมีโค้ดตัวเลขนะครับอยู่ใต้ถุงเงิน นะครับแล้วมีโค้ดเพชร โค้ดเพชรอยู่นี่นะครับตรงนี้ เห็นนะครับ เดี๋ยวส่องขอบแดงอีกรอบหนึ่ง อ๋อขอบแดง เจอแล้วครับอันนี้โค้ดเพชรอยู่ตรงนี้นะครับ โค้ดเพชรอยู่ด้านขวานะครับตัวเลขอยู่ด้านซ้ายสำหรับในชนวนขอบแดงนะครับตอนแรกบ่าวป้อมหาไม่เจอ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับลงยาจีวรขอบเขียวนะครับ ลงยาจีวรนะครับขอบเขียว ด้านหลังนะครับมีเลขกำกับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมีโค้ดเพชรอยู่ด้านบนอันนี้เห็นง่าย ลำดับต่อมานะครับ อันนี้เป็นเนื้อมหาชนวน ลงยาจีวรลงยาขอบเหลืองนะครับ โค้ด ตุ๊ดๆนะครับเลขอยู่ตรงนี้นะครับขวา ส่วนโค้ดเพชรนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แบบลงยานะครับบ่าวป้อมมีอย่างละเอียดนะครับ แต่ถ้าท่านใดสนใจบูชาก็ทักได้นะครับ ยินดีให้บูชา เพราะว่าบ่าวป้อมก็มีเยอะอยู่ รุ่นนี้นะครับ ก็ปลุกเสกตั้งแต่ที่สวนทรงกอยแปะตั้งแต่ปี 64 นะครับ ราคาก็ยังไม่ถือว่าไม่แรงมากนะครับ บางรุ่นนะครับ ตอนนี้รุ่นใหม่ปี 66 เนี่ยที่บ่าวป้อมดูนะครับ ปรากฏว่าบางรุ่นปลุกเสกเสร็จราคาก็อัพพอสมควรนะครับ ขนาดเนื้อทองคำนะครับ บางรุ่นที่บ่าวป้อมเห็นก็คือหลัก500,000นะครับ อย่างต่ำรุ่นที่บ่าวป้อมถือนะครับ ก็ถือว่าเบาบางอยู่ องค์นี้นะครับ เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ ลงยาจีวรขอบเขียวนะครับ มีองค์เดียวเนี่ยแหละครับ แต่ว่าใครสนใจก็บูชาได้ มีเลขกำกับนะครับ อยู่ใต้ถุงเงินนะครับโค้ดเพชรนะครับ อยู่ตรงนี้ สวยงามนะครับเหรียญหน้าตรง ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นเนื้อทองแดง ลงยาจีวร ลงยาขอบเขียวนะครับ ก็จะมีเลขกำกับนะครับ อยู่ด้านล่าง ตรงนี้นะครับ เลข มีเลขกำกับ แล้วก็มีโค้ดเพชรนะครับโค้ดเพชรอยู่ด้านขวานะครับ อันนี้เห็นง่ายๆ ถัดไปนะครับ ที่บ่าวป้อมพอมีนะครับองค์นี้เนื้อสามกษัตริย์ เนื้อสามกษัตริย์มีองค์เดียวครับ มีราคาอยู่ ก็สวยนะครับ องค์หลวงปู่นะครับ สีทอง จีวรนาค พื้นหลังเงิน แล้วก็ขอบสีทองนะครับ เป็นเนื้อสามกษัตริย์ มีโค้ดเพชรนี่ ตรงนี้ครับ แล้วก็มีเลขกำกับนะครับ ด้านขวาตรงหางไก่จำนวนการจัดสร้างเนื้อสามกษัตริย์นะครับ แค่599เหรียญเองครับ ไม่เยอะอันนี้ต่อ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะครับ เนื้อปีกเครื่องบิน เนื้อปีกเครื่องบิน ลงยาขอบเขียวนะครับ แล้วก็เนื้อปีกเครื่องบินนะครับ ลงยาขอบฟ้า เนื้อปีกเครื่องบินนะครับ ลงยาขอบแดงจำนวนการจัดสร้างเพียงแค่อย่างละ299เหรียญเท่านั้น ไม่เยอะครับ มีเลขกำกับนะครับ ด้านล่างใต้ถุงเงินนะครับ แล้วก็โค้ดเพชร เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับโค้ดเพชรอยู่ข้างล่างนี่ครับ นี่ครับโค้ดเพชรอยู่ใกล้ๆกับเลขครับ แล้วก็ปีกเครื่องบินลงยาขอบฟ้านะครับตำแหน่งเลขกับโค้ดนะครับ เหมือนกันกับเหรียญเมื่อกี้เลขนะครับ แล้วก็โค้ดเพชรอยู่ใกล้กันใต้ถุงเงินกับใต้ตีนไก่ แล้วก็องค์นี้นะครับ เนื้อปีกเครื่องบินลงยาขอบแดง นะครับตำแหน่งเลขโค้ดนะครับก็อยู่ที่เดิมนะครับใต้ถุงเงินกับ ใต้ตีนไก่นะครับนี่จะเป็นเนื้อปีกเครื่องบินหน้ากากเงิน ส่วนอีกเนื้อหนึ่งนะครับที่บ่าวป้อมมีนะครับ เนื้อนี้นะครับ เนื้อนี้นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้าสอดไส้ทองทิพย์นะครับจัดสร้างเพียงแค่599เหรียญ เป็นการสอดไส้นะครับ มีเลขโค้ดด้านหน้า ครับ เหรียญนี้นะครับเดี๋ยวบ่าวป้อมดูก่อนโค้ดเพชรนะครับอยู่ด้านซ้ายนะครับตัวเลขอยู่ด้านขวานะครับ ของไหล่หลวงปู่ศิลา ส่วนด้านหลังนะครับก็ไม่มีเลขโค้ดนะครับบ่าวป้อมส่องให้ดูแล้ว ตรงนี้จะเป็นตัวเลขกำกับนะครับ ตัวเลขกำกับ ตัวนี้จะเป็นโค้ดเพชร องค์หลวงปู่นะครับก็คือเหมือนกับว่าปั๊มมาเสร็จแล้วก็มาสอดไส้เห็นไหมครับยังเป็นรอยอยู่ ยังเป็นรอยอยู่นะครับอันนี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับยัดไส้ ทองฝาบาท ยัดไส้ทองทิพย์นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับเหรียญหนึ่งราคายังไม่แรงครับ ยังพอมี ส่วนสององค์นี้นะครับในมือบ่าวป้อมองค์นี้จะเป็นเนื้อเงิน อันนี้ครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับลงยาจีวรลงยาขอบแดง จำนวนการจัดสร้างนะครับ องค์นี้ในมือบ่าวป้อมนะครับจัดสร้างเพียงแค่19เหรียญนะครับ จัดสร้างเพียงแค่19เหรียญ จะเป็นลงจีวรส้มแล้วก็ขอบสีแดงอันนี้องค์นี้เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินมีโค้ดเพชรนะครับอยู่ทางด้านขวาและมีเลขกำกับนะครับอยู่ข้างล่าง องค์ในมือบ่าวป้อมองค์นี้นะครับเลข5นะครับเลข5ครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับสวยงาม นั่นที่บ่าวป้อมบอกครับเหรียญหลวงปู่ดีทุกรุ่น ส่วนองค์นี้นะครับในมือบ่าวป้อมจะเป็นเนื้อเงินลงยาแดง อ๋อเนื้อเงินลงยานะครับทั้งสองด้านหน้าหลัง จำนวนการจัดสร้างนะครับ109เหรียญนะครับไม่เยอะ จากที่ส่องดูนะครับ ด้านหน้านี่ไม่มีโค้ดนะครับ ด้านหลัง มีโค้ดตัวเลขนะครับใต้ลงยา นี่ครับ ด้านหน้านะครับไม่เห็นโค้ดนะครับด้านหลังก็จะมีโค้ดนะครับตรงใต้ลงยานะครับต้องส่องตรงนี้ จะเห็นเลขรอย ครับอยู่ใต้ลงยา ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ อีกเหรียญหนึ่งราคายังไม่แรงนะครับสำหรับเหรียญรุ่น มหาเศรษฐีรวยล้านล้านนะครับ รุ่นนี้นะครับบ่าวป้อมก็มีเนื้อเงินอยู่2เหรียญนะครับ ส่วนเนื้ออื่นก็ราคาเบาๆครับ ถ้าสนใจก็สามารถทัก ID Line นะครับ 0812829968 นะครับ ซึ่งเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับ จากหลายๆรุ่นนะครับ ที่สังเกตคือราคาขยับทุกรุ่นนะครับ แต่บางรุ่นก็ราคายังเบาอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ อีกรูปหนึ่งที่กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจนะครับอ่ะนะครับ เดี๋ยวถ้ามีรุ่นไหนมาเพิ่มเดี๋ยวบ่าวป้อมจะเอามาลงกล้องส่องให้ชมนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวจะค้นตู้ก่อนถ้ามีรุ่นไหนนะครับ เดี๋ยวจะมาส่องแล้วก็แจ้งบอกรายละเอียดตำหนิโค้ดเดือนปีการจัดสร้างนะครับ รุ่นนี้ยังราคาไม่แรงนะครับ นี่เนื้อชนวนเนี่ย ราคาหลักร้อยอยู่นะครับ สนใจก็ทักมาหาได้นะครับสุดท้ายนี้ครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่รับชมรับฟังนะครับ ได้มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้สุขสมหวังทุกประการนะครับ ให้เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภนะครับ ถูกหวยรวยทรัพย์ ให้มีทรัพย์สินมากมายจะได้นำมาร่วมสร้างทานบารมีตลอดกาลนานเทอญสวัสดีครับ